That's good. That's good.
เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ครับเราอยู่กับเกม FIFA Online 3 อีกแล้วนะฮะ โอ้หายกันหน้าหายตาหายหัวกันไปนาน นะกว่า 2 เดือนกว่ากันเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เรากลับมาเปิด <laughs> Platinum Package กันอีกแล้ว คราวนี้เป็นของเดือนมีนานะฮะ นี่ครับสิ่งที่จะได้มากมายมหาศาลเดี๋ยวกล่าวกันไม่หวาดไม่ไหวกดไปเลยดีกว่า แล้วค่อยไปดูว่าได้อะไรนะฮะ ไป โอ้การ์ดเยอะครับ มาครับ มาเปิดแบบนี่ก่อนแล้วกัน ต้องได้สักเท่าไหร่วะ ต้องได้สักแบบหลายสิบล้านนะฮะ เรายังไม่ตีมูลค่า เราจะไปดูเอาตัวนักเตะนะฮะว่าคุ้มหรือเปล่า เฮ้ย เงินออกล้วนๆอย่างเงี้ย มีโอกาสคุ้มนะฮะ เนี่ย น่าทักแม่งเลย เฮ้ยเสียดาย 2.6 ล้านนะฮะ เงิน โอเค มาดูกัน เอาแบบอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก่อนดีกว่า ไป ไม่ต้องจง ไม่ต้องจัด ไปก่อน ไปก่อน เปิด โอซิล เนี่ย ดวงมันดีตั้งแต่ใบนี้แล้วเนี่ย ไหนลองซิ ตอนเลยต้องมาแล้ว รอตั้งแต่100กว่าล้าน ตอนนี้เหลือ80ยังไม่มาอีกเหรอ มาแล้วเนี่ย อันตินท็อปอีกแล้ว อันตินท็อปอีกแล้ว มาบอลโลก06ครับ เคสโปก็รออยู่นะ ก็รออยู่นะ แม่ร้องแต่100 ล้านเหมือนกันนี่70 ล้านแหละยังไม่มาอีกเหรอ มาต้องมาละเรียกขนาดนี้ คาวาโย คาวานโยตัวสุดท้ายเลย ตัวข้างล่างเลยนะฮะ มา top 90 mid season ไม่ต้องสลับครับ มาครับใบแรก แฮร์รี่เคนครับ ใบสองครับ ดิบาร่า เปาโลเดบาร่า อะไรกัน ป็อกบา ซัวเรส โด อะไรพวกเนี้ย รู้จักบออุ้ย <laughs> อยู่ไหนเนี่ย ตายแล้ว โอ้โห ยังครับ ยังครับ ยังไม่ยอมมา ไหนดูซิ ซัวเรสออกมาแล้วจริงๆ ดิบาร่าแยะ ดิบาร่าแยะ ไอ้บ้า เอามาเยอะแยะ โอ้โห มัน โบนุชี่นะฮะ เฮ้ย พวกเนี้ยออกมาได้ไหม ออกมาได้ไหม ปาตอเล่ครับ <laughs> ฮาเวียปาตอเล่ โอ้โห อยู่ล่างเลย top 30 top 30 ก็แล้วนะฮะ นะครับ ตัว 30 ล้าน 20 ล้านอยู่ล่างหมดแล้วนะฮะ ใบแรก กริสมันนะครับ อองตวนกริสมัน ล็อบเบน เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่มีแสงวิ่งวับชวบชวบเลยนะฮะ เอลินี่ไอ้บ้า โหตายครับแววมาเปิดนี่ก่อน เปิดนี่ก่อนนะฮะ Best Player Team Color สวยเลย ดอกทองดอกอีดอก โอ้แล้วก็นึกว่าแบบซัวเรส14 ทีอีบ้า ในตัวที่ถูกที่สุดคือเลวานนะฮะ สลับเพื่อความใช้ไรครับมา top 10ครับมา มันต้องมาแล้วโซเลสเมื่อกี้มึงแวบๆให้กูแล้วใช่ป่ะใช่ป่ะไป ไปครับ1 2 3ฮึบ 40ไปชิบหาย มืออีกเลื่อนเลยนะเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วไม่ต้องดูราคาก็รู้แล้วเนี่ยเจ๊ง ซัวเรส 9M 17 17เป็น24 27เรียบร้อย29 30เรียบร้อยครับ30นิดนิด โอ้โหบ้าเอ้ย รออะไรครับตีบวกอีก เพิ่มมูลค่า เมื่อกี้ใจสั่นกดแล้วใจสั่น ดีบาร่าครับ นี่ครับกดไปครับ เฮ้ยอะไรวะ จะเจ๊งอะไรขนาดนั้น โอเคครับ สวัสดีก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเว้ย